มาค่ะสี่ท่าลดต้นขา นะคะแอโรบิกเสร็จแล้วทำธุระเสร็จแล้วมาลดต้นขาต่อนะสี่ท่า ทำเหมือนเดิม ทุกวัน นะโอเคท่าที่หนึ่งนะคะเตะตรงเท้าเหยียด60 ครั้ง นะเริ่มปุ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เท้าเหยียดนะ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มาครึ่งทางแล้ว31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เหลือ20 41 42 43 44 45เท้าเหยียดนะ46 47 48 49 10 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60โอเค ท่าที่หนึ่งผ่านไป60 ครั้ง โอ้ย เบิร์นหัวใจเต้นตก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  ต่อไปท่าที่สอง เตะตรง เท้าตั้งฉาก นะมา60 ครั้งเหมือนกัน1 2 3 1 2 3 4 5เอาส้นขึ้นนะเอาส้นขึ้น6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 28 30เลยครึ่งหนึ่ง 31 32 33 34เท้าตั้งฉาก35 36 37 38 39 40เลย20 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เหลืออีก10 51 52เท้าตั้งฉากนะ53 54 55 56 57 58 59 60โอ้ย ต้องอดทนอดทนอดทน สองท่าผ่านไปเลยอีกสองท่า <coughs> อีกสองท่า ต่อไปเตะออกนอกเตะออกนอกเท้าเหยียด มา 1 2 3เท้าเหยียดเท้าเหยียด4 5วาดให้เป็นวงกลม6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28เท้าเหยียดนะ29 30มาครึ่งแล้ว31 32 33 34 35 36 37 38 39 40เหลืออีก20 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เลข10 51 52 53 54 55 56 57 58แล้ว59 60 โอ้ย 3ท่าผ่านไป ต่อไปท่าที่4เตะเข้าใน เท้าตั้งฉาก เหมือนไปวิ่งมาเลย โอเคอ่ะ ท่าสุดท้าย 1เตะเข้าใน 2เท้าตั้งฉาก 3 4 5 6 7 8 9 10ท่านี้ได้ต้นขาด้านนอก 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30มาครึ่งหนึ่งแล้ว 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เหลืออีก10 51 52 53 54 55 56 57แล้ว58แล้ว59 60นะคะ ต้องลงมือทำอยากลดต้นขาต้องลงมือทำเท่านั้นอย่างอื่นไม่มี คำพูดไม่มีเหตุผลไม่มีข้ออ้างไม่มีใดๆทั้งสิ้น จะเผาไขมันต้องลงมือทำเท่านั้น โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวพี่โมนาทำอีก1เซตท่าละ60ทำอีก1เซตนะแต่ว่านี้ ปิดจอปิดไลฟ์ก่อนบ๊ายบาย สู้ๆนะคะทุกคน